สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับก็จะมาเปิด เตาเผาถ่าน เตาอบถ่าน นะครับ ที่เราเผาไว้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะมาเปิด เตาเผาถ่านให้ดูนะครับ ว่าผลงานผลผลิตของเรานะครับ มันเป็นอย่างไรมันจะออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ตอนแรกนะครับเราจะ ถอดเข็มขัดออกก่อน เข็มขัดรัด ตอนนี้ก็จะฝุ่นนิดนึง โอเค ถอดเข็มขัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา นี่นะครับ กระแทกขึ้นนิดนึง เพราะว่าเรา เอาดินเหนียวใส่ ในร่อง กระแทกให้มันออกนิดนึงนะครับ โอเค ออกแล้วนี่ เดี๋ยวเราเปิดฝากันเลยนะครับ โอเค คุณผู้ชมมาดูกันนะครับ ผลงานของเรา นะครับ อบถ่านด้วยถัง200 ลิตรนะครับ เป็นระบบการอบถ่าน ชาโค นะครับถ่านซูเปอร์ซันนะครับ ก็จะได้ผลผลิตแบบนี้นะครับ นี่ ถ่านสุกหมดนะครับนี่ ถ่านสุกหมดทุกก้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทออกให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่นะครับ ท่อนใหญ่ๆ สุกหมดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเทออกจากถังนะครับ โอเค คุณผู้ชมเดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เทถ่านออกจากเตาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเอากระสอบนะครับ ที่ผมได้ตัดไว้ นะฮะมาลองแบบนี้นะครับ มาลองแบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะล้มลงเลย นี่ ถ่านสุกหมด ถ่านสุกหมด โอ้ยนี่ ไส้แตกอีกแล้วคุณผู้ชม นี่ อันนี้ก็แตกอีกแล้ว มันร้อนมากครับ มันร้อนมาก แล้วทีนี้มันเบ็ดแก๊ส มันร้อนทำให้ร้อนมากนี่ไส้แตกสองไส้แล้วนี่ ไส้แตกสองไส้แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูถ่านกันดีกว่า ผมจะโกยออกมา โอเคนี่คุณผู้ชมประมาณนี้นะครับหนึ่งถังของเรานะครับบรรจุไม้เต็มถ่าน ไม้เต็มถังนะครับไม้ที่เราได้บรรจุไปที่ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูตั้งแต่แรก นะครับบรรจุไม้เต็มถังก็จะได้ประมาณนี้ นะครับหนึ่งถังจะได้ประมาณอยู่5 ถึง 6 ถุงนะครับเป็นถุง10 กิโลนะครับที่ เขาใส่ ถ่านขาย ในตลาดทั่วไป นะครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชม นะครับหลังจากที่เราได้เทถ่านนะครับออกจาก เตาออกจากถัง200 ลิตรเสร็จแล้วนะครับเราก็เอา มากองไว้แบบนี้นะครับ เราก็สามารถนี่ครับทางแม่บ้านกำลังกรอกบรรจุใส่ถุงเพื่อที่จะไปส่งลูกค้าต่อไปนะครับเราสามารถกรอกได้เลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ถ่านมันเย็นหรือว่าเอาน้ำมาลดแบบ กระบวนการแบบเก่าๆนะครับไม่ต้องทำแบบนั้นนะครับพอ เราจุดเตาเสร็จแล้วนะครับพอเราจุดเตาเสร็จแล้ว ไม้คายแก๊สแล้วนะครับไม้คายแก๊สพอไม้คายแก๊สเสร็จแล้วเราก็ปล่อยได้เลยนะครับปล่อยได้เลยแล้วเดี๋ยว มันจะทำกระบวนการของมันเองนะครับพอ ไม้คายแก๊สหมดแล้ว นะครับมันก็จะเตามันก็จะดับลงไปเองนะครับก็รอให้มันเย็นสักประมาณ6 ถึง 8 ชั่วโมงหรือเอาให้ชัวร์10 ชั่วโมงครับคุณผู้ชม นะครับพอ พอ10 ชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับ เรามาเปิด พอมาเปิด เรามาเปิดเตาเสร็จแล้วเราก็ เช็คดูถ่านนะครับ เช็คดูถ่าน พอเช็คดูถ่านถ่านสุกหมด ถ่านสุกหมดแต่100%นะครับ ในกระบวนการเผาแบบนี้นะครับ สุกหมด100%แน่นอน นะครับ พอเสร็จแล้วแล้วก็ เก็บผลผลิตได้เลยนะครับ เก็บถ่านเก็บ ได้เลย เก็บเสร็จแล้วมากรอกแบบนี้ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปรอให้มันเย็นหรือว่าไปรอเอาน้ำมาลดให้มันดับแบบ สมัยเก่า นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คุณผู้ชมครับก็อาจจะ มีประโยชน์ไม่มากและน้อยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจในการ เผาถ่านในการอบถ่านซูเปอร์ซันนะครับ อบถ่านด้วยถัง 200 ลิตร นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้นำเสนอนะครับคลิปใหม่ๆวิดีโอใหม่ๆ เกี่ยวกับเกษตรกรเกี่ยวกับวิธีการเผาถ่าน หรือ จะเป็นการปลูกต้นไม้ นะครับ เกี่ยวกับทุ่งนาโกเทคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย